วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันเรื่องน้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้ง ที่แหม่มเอามาจากไซโยกนะคะ ที่มีชาวบ้านเอามาให้จากไซโยก แล้วก็เขาก็ได้มาเล่าวิธีการที่ว่าเขาไปเอามาจากไหนทำยังไงไปเอาเข้าป่ายังไงนะคะ วันนี้แหม่มจะมาบอกให้ว่าน้ำผึ้งของแหม่มอะวันนี้ทำไมถึงขายดีมากๆ ขายดีได้เพราะอะไร เนี่ยงงแหม่มก็ยังงงมากๆเลยนะคะ ทีเนี้ย แหม่มจะมาบอกเพื่อนๆเผื่อเพื่อนสนใจอยากจะนำไปใช้วิธีเนี้ยนำไปใช้ได้บ้าง เนี่ยดูออเดอร์นะ 3-4 วันเนี้ย ออเดอร์แหม่มอะเพียบเลยเห็นไหม เนี่ยค่ะส่งไม่หยุดเลย ส่งออเดอร์ไม่หยุดเลย จากไม่เคยขายออนไลน์เลย แล้วมาทดลองขายดู พอดีเรามีน้ำผึ้งเราก็เลยนำน้ำผึ้งเนี่ยมาทดลองขายดูทาง เพจ Facebook นะคะ ที่เราขายดีเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม เพื่อนๆอยากรู้ไหมคะอยากรู้ไหม ค่ะก็นี่ไงน้ำผึ้งอันเนี้ย แม่มอะไปทำคอนเทนต์นะคอนเทนต์ก็คือเรื่องราวของน้ำผึ้งที่เขามาเล่าให้ฟังว่าเขาอะไปเอามาจากไหนนะก็เลยไปทำคอนเทนต์ทำเป็นคลิปวิดีโอ1คลิปนะคะ1คลิปสำหรับเราจะนำคลิปเนี้ย ไปลงในเพจ Facebook แล้วก็ไปขายใน เพจนะคะ ทีเนี้ยก็ทำแบบงงๆอะทำแบบ ยังไม่รู้นะว่าตัวเองจะขายแบบขายดีอะ ก็โอเคเราก็เลยแบบไปเราก็คือเรามีความรู้เรื่อง การยิงแอดบ้างแต่ไม่เยอะนะคะยิงแอด Facebook นะเราก็ได้ไปศึกษาเรื่องการยิงแอดยิงยังไงนะคะยิงไปหาใครบ้างแล้วก็เสียราคาค่าแอดของ Facebook เนี่ยวันละกี่บาทนะก็เลยลองยิงไปเสียวันละ100บาทนะทีนี้ยิงไปได้แค่วันเดียวเท่านั้นเองคนก็ทักกลับมาแบบทุกวันเลยทุกวันเลยมีแบบ 3-4 ตอนนี้5วันวันที่5แหม่มยังขายน้ำผึ้งเนี่ยยังส่งไม่จบเลยค่ะมีมาทุกวันแพ็คทุกวันไปส่งไปรษณีย์ทุกวัน ขายแบบงงๆว่าตัวเองทำไมขายดีมาก ทำไมล่ะคะ เพื่อนๆอยากรู้ไหมแบบว่านะน่าจะเป็นการที่เราอ่ะยิงแอด Facebook ไปแล้วก็ตรงจุดตรงประเด็นตรงลูกค้า Facebook เขาก็คงจะคัดสรรให้เรามา ไปเลือกคัดลูกค้ามาให้เราแล้วอะนะเขาก็ ยิงไปหาลูกค้าปุ๊บ คนที่สนใจอยู่แล้วเขาก็ทักกลับมาเราก็อาจจะมีโปรโมชั่นอะไรให้เขานิดหน่อยอะไรเงี้ยเนอะชวนให้เขาซื้ออันนี้มันก็ต้องเรียนรู้บ้างถ้าเราไม่มีความรู้เรื่องการเขียน sales page นะคะ เขียนยังไง ให้ขายดี ถ้าเราเขียนไปมั่วๆมันก็ขายไม่ดีก็ได้นะแต่อันเนี้ยที่แหม่มทำเนี่ยแหม่มทำเป็นระบบนะทำเป็นแบบเราไปศึกษามาแล้วว่าการเขียน sales page เขียนยังไงหัวขึ้นต้นหัวข้อว่าอะไร นะแล้วก็ต้องมีโปรโมชั่นต้องมี การ มีประโยชน์มี ที่มาที่ไปทำคอนเทนต์ทำคลิปวิดีโอได้ เนี่ยก็คือจุดขายของเรานะคะ แหม่มคิดว่าตรงเนี้ยน่าจะเป็นจุดขายที่เราสามารถทำได้ อันนี้มาเล่าให้ฟังว่าอุ๊ยเราขายดีแค่ไหน ขายดีเพราะว่าเรามีความรู้เรื่องการยิงแอด Facebook ไง เพื่อนๆคนไหนที่สนใจจะ ศึกษาเรื่องการยิงแอด Facebook นะคะ สนใจก็ทักมาได้นะคะทักมาได้เลยเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันได้นะใครอยากเรียนก็มาทักมานะคะโอเคไหมคะแค่นี้วันนี้จบแล้วค่ะเดี๋ยวจะไปส่งน้ำผึ้งต่อเนี่ยวันนี้20 ขวดประมาณเกือบ20 ขวดที่เราจะต้องแพ็คแล้วก็ส่งกันวันนี้ แล้วเดี๋ยวอาจจะมีทักกันมาอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะโอเค ขอบคุณค่ะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ